การใช้สารในการฆ่าแมลงไล่แมลงหรือแม้กระทั่งใส่ปุ๋ยบำรุงต้นพืชเราใช้อย่างไรต้นพืชเราถึงจะไม่เฉาตาย สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้เราพบผมในเรื่องการใช้สารอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงยาไล่แมลงหรือแม้กระทั่งปุ๋ยบำรุงต้นพืชเราใช้อย่างไรต้นพืชเราถึงจะไม่เฉาตายเราจะต้องศึกษาก่อนนะครับว่าเราจะใช้สารตัวไหนปริมาณเท่าไหร่นะครับในการไล่แมลงและฆ่าแมลงและการใส่ปุ๋ยบำรุงต้นพืชอย่างไรต้นพืชเราถึงจะไม่เฉาตายใส่ปริมาณเท่าไหร่ใช้กี่วันหรือว่าระยะในการใช้ใช้กันได้กี่วันถึงจะไม่เฉาตายสำหรับต้นพืชเรานะครับเรามาดูปุ๋ยในการบำรุงต้นพืชถ้าเราจะใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชนะครับเราจะต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับว่าปุ๋ยตัวนี้ใช้กับพืชชนิดไหนนะครับและใช้เวลาในการใส่หรือว่าระยะเวลาของปุ๋ยจะอยู่ได้กี่วันนะครับเมื่อเราใช้ปุ๋ยไปแล้วเราจะต้องสังเกตนะครับว่าต้นพืชของเรานะครับเจริญเติบโตดีหรือต้นพืชของเรากำลังเฉาตายนะครับในวิธีการใส่ปุ๋ยเราจะต้องศึกษาเราศึกษาได้จากไหนครับเราศึกษาได้จากปราชญ์ชาวบ้านหรือตามหนังสือทั่วไปแต่ตอนนี้นะครับทางออนไลน์นะครับเราก็ไปศึกษาได้แม้กระทั่งใน YouTube เราก็มีให้ศึกษานะครับและสำหรับน้ำยาฆ่าแมลงทุกชนิดและปุ๋ยบำรุงแบบน้ำเนี่ยนี้นะครับเราทำขึ้นใช้ได้เองก็แล้วแต่นะครับแต่เราก็ต้องใช้ปริมาณพอสมควรนะครับต้นพืชเราถึงจะไม่เฉาตายเพราะว่าสารอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นสารบำรุงต้นพืชแบบนี้เราก็ต้องใส่ปริมาณพอสมควรนะครับถ้าเราใส่ปริมาณมากๆเทเข้าไปในน้ำเพื่อบำรุงต้นพืชเร่งให้ต้นพืชเจริญเติบโตมากๆนะครับแต่ต้นพืชเราเมื่อได้รับปุ๋ยจำนวนมากต้นพืชเราอาจจะแคะแกนได้และต่อไปต้นพืชเราก็จะเฉาตายได้นั่นเองครับและในการใช้สารที่รุนแรงอย่างเหล้าขาวหรือแม้กระทั่งน้ำส้มสายชูนี้นะครับถ้าเราเทลงใส่ภาชนะเพื่อไล่แมลงหรือในการกำจัดศัตรูพืชนะครับถ้าเราใช้จำนวนมากๆนะครับต้นพืชเราใบจะไหม้และเฉาตายในที่สุดเพราะว่าเหล้าขาวจะมีความร้อนแรงมากเลยนะครับและอันนี้จะมีกรดของส้มในการทำลายใบพืชถ้าเป็นต้นพืชใบอ่อนนะครับเราจะไม่แนะนำในการใช้สองตัวนี้แต่ถ้าเราจะใช้ในการไล่แมลงและกำจัดแมลงนะครับเราก็ใช้ปริมาณแต่น้อยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จริงๆนะครับไปศึกษาก่อนใช้ก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ในหนังสือหรือแม้กระทั่งทางออนไลน์ต่างๆเขาก็มีสอนอยู่นะครับเพราะว่า ในการใช้สารอะไรก็แล้วแต่ในการบำรุงต้นพืช หรือแม้กระทั่งในการไล่แมลงศัตรูพืช จากน้ำหมักที่เราทำแบบนี้นะครับ หรือสิ่งที่เราเตรียมได้หรือซื้อหาได้แบบนี้นะครับ เราจะใช้เราจะต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะครับ และคลิปนี้ผมมาว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้นะครับ หรือการแนะนำในการบำรุงต้นพืช และในการไล่แมลงศัตรูพืช ไปใช้อย่างถูกวิธี ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธี ต้นพืชเราอาจจะเฉาตาย และต่อไปเราก็จะต้องปลูกต้นไม้ใหม่ เสียเงินเสียทองด้วยนะครับ ในการบำรุงต้นพืชอย่างไร ต้นพืชไม่เฉาตาย และในการใช้น้ำยาไล่แมลง หรือปุ๋ยน้ำแบบนี้นะครับ ในการบำรุงต้นพืช ใช้อย่างไรต้นพืชเราไม่เฉาตาย แต่จะกลับทำให้ต้นพืชเราเจริญเติบโตดี ทำแบบไหน ดูทางออนไลน์ ศึกษาทาง YouTube หรือแม้กระทั่ง หาหนังสือมาอ่านก็ได้ครับ